เจ้าหน้าที่เฟดชี้ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการลดดอกเบี้ย ขณะที่ฝั่งพี่ใหญ่อย่างจีน ตัวเลขประกาศ GDP ล่าสุดยังต่ำกว่าคาด กดดันเศรษฐกิจจีนที่ยังรอมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมต่อไป แล้วมาอัปเดตกองทุน Principal APDI ที่ลดน้ำหนักหุ้นจีนและเพิ่มสัดส่วนหุ้นอินเดียที่มาแรงในรายการ Principal Investment Opportunity สัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปค้นหาโอกาสในการลงทุนทั่วโลก และวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมซีธเนศ เลิศเพชรพันธ์จากทีม Investment Strategy พร้อมกับทีมงานทุกท่านจาก Principal เช่นเคยเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งที่ตลาดเนี่ยมีความผันผวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดของฝั่งประเทศจีนนะครับผมก็หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมามากมายแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติบโตของ GDP อัตราว่างงานและที่สำคัญครับตัวเลขเศรษฐกิจเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งต้องยอมรับว่าโดยรวมเนี่ยดูไม่ได้ดีมากนักครับผมรวมไปถึงเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นบาซูก้าสติมูลัสหรือเป็นการกระตุ้นแบบเหมือนยิงปืนบาซูก้าเนี่ยไม่ใช่แค่แบบปืนแก๊ปทีละนิดทีละนิดเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนจากปากของรัฐบาลจีนครับผมนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่มาว่าทำไมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจีนค่อนข้างที่จะตกลงไปค่อนข้างเยอะครับผมก็มีข่าวร้ายเนี่ยเข้ามากระทบส่วนในตลาดของทางฝั่งสหรัฐก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในลักษณะไซด์เวย์เนอะโดยความไม่แน่นอนเนี่ยก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ CPI ที่เราได้คุยกันไปแล้วว่าตั้งแต่ในช่วง2สัปดาห์ที่แล้วว่าเติบโตมากกว่าคาดสักเล็กน้อยครับผมแล้วก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วงการประกาศผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 2023 ครับผมก็จริงๆประกาศมาได้แหละสักประมาณ 10% โดยรวมยังไม่ได้มีอะไรมากยังคงเป็น positive ยังคงเป็นบวกมากกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดการไว้อยู่โดยรวมนะครับผมแต่ก็ต้องเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามอย่างค่อนข้างที่จะแน่ชัดเลยทีเดียวเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะกำหนด direction ของตลาดไปได้อีกสักประมาณ 2-3 เดือนเลยทีเดียวนอกเหนือจากการประชุมแล้วก็การตัดสินใจของเฟดครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเนื้อหาในรายการเนี่ยจากที่ผมได้มีการกล่าวมาทั้งหมดเดี๋ยวจะพยายามเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและที่สำคัญครับทางบลจ. Principal เนี่ยมีมุมมองว่าอย่างไรครับผมแล้วก็สุดท้ายครับเป็นในส่วนของกองทุนวันนี้เนี่ยหยิบนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันก็จะเป็นในกองทุนของ Principal APDI แหละซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกองแหละครับผมที่เน้นลงทุนในเอเชียเนอะแล้วก็มี Fund Manager เนี่ยคอยปรับพอร์ตให้ครับผมให้ มีความสำคัญมีความสอดคล้องกับเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลาครับผมก็วันนี้เนี่ยหยิบขึ้นมาอัปเดตให้ฟังกันครับว่า Manager ล่าสุดเขามีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็มีการปรับพอร์ตไปถึงไหนแล้ว อย่างไรก็ตามครับ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามนะตลอดทั้งรายการก็ stay tuned นะครับผมรวมถึงสแกน QR code ด้านล่างเพิ่มเพื่อนไว้ที่ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้ากันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยครับ ประเด็นแรกก็จะเป็นในส่วนของทางเจ้าหน้าที่เฟดท่านหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าคุณวอลเลอร์เนี่ยครับผมคุณวอลเลอร์เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เนอะแล้วก็แถลงซึ่งต้องบอกว่าถ้อยคำที่เขาแถลงหรือเนื้อหาในนั้นน่ะตลาดไม่ได้ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดสิ่งที่เขาแถลงมาเนอะเป็นการมุมมองเชิง cautious หรือระมัดระวังซะมากกว่าครับผมเขามีการบอกว่านโยบายที่เฟดเนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในภายในปีนี้เนี่ยควรจะต้องทำไปด้วยความอย่างระมัดระวังให้มากๆครับผมแล้วต้องทำอย่างเป็นระบบและที่สำคัญคือเขาอยากเห็น เงินเฟ้อเนี่ยลงไปอยู่ระดับใกล้ๆสักประมาณ 2% แล้วก็ให้แน่ใจนะว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะไม่ได้ rebound แล้วก็ไม่ได้ฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นมาอีกเฟดเนี่ยถึงจะดำเนินการลดอัตราดอกเบี้ยได้ อันนี้เนี่ยเป็นความเห็นของเขาครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่า เหมือนไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดคาดการณ์นะเพราะอย่างที่เรียนครับว่าเฟดจาก dot plot ล่าสุดในช่วงประมาณเดือนธันวาคมเนี่ย ชี้ว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยสักประมาณ 3 ครั้งในปีนี้ แต่ว่าตลาดครับมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดไปสักประมาณ 6-7 ครั้ง ซึ่งมากกว่าที่เฟดเนี่ยมีการมองไว้ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเฟดลดไม่ได้มากเท่าที่ตลาดมองเนี่ยก็อาจจะเกิดความผันผวนกับตลาดได้ และยิ่งอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเจ้าหน้าที่เฟดหรือคุณวอลเลอร์เนี่ยเริ่มที่จะออกมาพูดเป็นไกลๆว่าอยากจะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยลงไปต่ำในระดับที่มีเสถียรภาพก่อนนะครับผมส่วนในทางของบลจ. Principal เนี่ยทางบุมบลจ. Principal ก็คาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะไม่ได้ลดมากถึงเท่าที่ตลาดเนี่ยคาดไว้คือ 6-7 ครั้ง ทางเราเนี่ยคาดว่าสักประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้นเอง แต่ว่าเพียงแค่ 3-4 ครั้งเนี่ยนั่นก็เพียงพอที่จะช่วย support ตลาดหุ้น รวมไปถึงตลาดตราสารหนี้ที่เรา call เนอะ top pick ว่าตอนนี้เนี่ยในครึ่งปีแรกเนี่ยเราคิดว่าตลาดตราสารหนี้โดยเฉพาะ investment grade เนี่ยเป็นตลาดแล้วก็เป็นตลาดที่เราควรจะต้องเข้าไปลงทุนมากที่สุดฉวยโอกาสณตอนนี้ครับผมซึ่งกองทุนแนะนำก็คือ Principal G Credit ซึ่งผมได้หยิบนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟังค่อนข้างที่จะบ่อยละครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่อาจจะยังพลาดโอกาสนี้อยู่ก็เทปในตอนเก่าๆหรือรายการในตอนเก่าๆเนอะใน YouTube หรือ Facebook เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้โอเคครับผมมาเข้าสู่กันที่ประเด็นที่2ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราควรจะต้องจับตามองแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือการประกาศผลประกอบการของสหรัฐในช่วงสักประมาณไตรมาส 4 รอบไตรมาส 4 ของปี 2023 ที่ผ่านมาครับผมซึ่งนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยมีการมองว่า Earnings สหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชนะสิ่งที่ตลาดมองเนี่ยหรือสิ่งที่นักวิเคราะห์ตลาดคาดการณ์ได้อย่างค่อนข้างที่จะง่ายครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นผลบวกหรือเป็น sentiment เชิงบวกกับตลาดได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปดูตั้งแต่ในสักช่วงปลายปีที่แล้วครับในช่วงเดือน September เนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนครับผมจะเห็นได้ว่าในรูปทางด้านขวามือเนี่ย นักวิเคราะห์มีการปรับประมาณการหรือมีการ downgrade earning เนี่ยล่วงหน้ามาละครับผมหมายความว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยค่อนข้างที่จะต่ำครับผมซึ่งการที่ earning บริษัทประกาศออกมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นอย่างง่ายดายครับผมซึ่งถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของตัวเลขเนี่ยนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าโดยรวมครับในปี 2024 เนี่ย นักวิเคราะห์มองว่า earning สหรัฐเนี่ยของ S&P 500 เนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณเติบโตสักประมาณได้สัก 11% year on year ครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเราไป ลองดูสักประมาณ บริษัทที่มีการประกาศออกมาเนี่ยสักประมาณ 10% ครับผมอย่างที่ผมได้มีการกล่าวไปเลยในช่วงตอนต้นว่ายังคงเป็นบวกอยู่ยังเป็น positive sentiment หนุนให้กับตลาดได้อย่างพอสมควรอยู่ครับผมแต่เราอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากมากนักว่า 10% นี้มีนัยยะสำคัญครับผมก็จำเป็นที่จะต้องติดตามไปต่ออีกสักพักหนึ่งครับผมว่า สิ่งที่ควรต้องติดตามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบริษัทใหญ่ๆแหละที่ dominant ตลาดหรือครอบงำตลาดไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft หรือไม่ว่าจะเป็น Nvidia เนอะที่ปรับขึ้นไปค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วเนี่ยว่าเขาจะสามารถ deliver กำไรออกมาได้ตามที่ตลาดคาดการณ์หรือเปล่าครับผมซึ่งสิ่งที่บริษัทเนี่ย ท้าทายได้รับความท้าทายอย่างยิ่งในตั้งแต่สักช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยนั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงครับผมก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินของหลายๆบริษัทเนี่ยมีการปรับขึ้นสูงตามครับผมตรงนี้เนี่ยบริษัทก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีในการจัดการครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้ทาง earning เนี่ยโดยรวมทั้งปีนี้อาจจะไม่ได้ดีมากนักก็คือในส่วนของที่เฟดเนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยน่าจะดีไม่ใช่หรออย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิด recession ที่ ไม่ได้เป็นแบบ soft recession หรือเป็นไม่ได้เป็นแบบrecession แบบเบาๆหรือเป็นการลงที่นุ่มนวลเนี่ย อาจจะเกิดผลกระทบทางร้ายแรงกับเศรษฐกิจได้แล้วเฟดก็อาจจะหั่นอัตราดอกเบี้ยที่จะค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าเกิดเคสในลักษณะนี้มันจะไม่ได้ดีกับตลาดหุ้นสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามครับเคสที่ผมได้เพิ่งกล่าวไปเนี่ยไม่ใช่ base case ของทางบลจ. Principal ทางบลจ. Principal ยังมีมุมมองว่า ยังคงเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นแบบ soft recession หรือเป็น mild recession นะครับผมซึ่งจะกินระยะเวลาแค่ประมาณสัก 1-2 ไตรมาสเท่านั้นไม่ได้นานมากครับโอเคครับเราไปต่อกันที่เรื่องที่ค่อนข้างใหญ่กันเลยครับก็จะเป็นในส่วนของประเทศจีนที่ผมได้มีการกล่าวไปว่าทางการจีนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาได้อย่างค่อนข้างเยอะค่อนข้างที่จะครบถ้วนมากและโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างความผิดหวังให้กับตลาดแม้ว่าจะไม่ได้ ต่ำกว่าคาดเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น GDP ครับในปี 2023 เนี่ยมีการเติบโตสัก 5.2% ครับผมก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย แต่ถ้าเรานำไปเทียบกับเป้าหมายที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีการตั้งไว้เนอะจริงๆต้องบอกว่าเกินคาดด้วยซ้ำเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายในช่วงการเติบโตของ GDP ปีที่แล้วเนี่ยแค่สักประมาณ 5% เท่านั้น ครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่ได้ส่งผลให้ตลาดเนี่ยมี sentiment ดีขึ้นแต่อย่างใด และถ้าเรามาดูในตัวเลขเศรษฐกิจทางด้านอื่นๆบ้างครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Industrial Output หรือผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็เติบโตในเดือนธันวาคมสักประมาณ 6.8% ก็ถ้าเราเทียบกับที่ทาง Economist หรือนักเศรษฐศาสตร์มองว่าเติบโตสัก 6.6% ตรงนี้อาจจะค่อนข้างดูดีเนอะแต่ถ้าเราลองไปดูในส่วนของยอดค้าปลีกซึ่งบ่งบอกถึงการใช้จ่ายบริโภคในประเทศของเขาเนี่ยโตประมาณสัก 7.4% ก็น้อยกว่าการคาดการณ์เนี่ยไว้สักประมาณ 8% ครับผมแล้วก็ถ้าเราไปดูในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์คงที่เนี่ยก็โตประมาณสัก 3% ก็มากกว่าการคาดการณ์เล็กน้อยหรือเท่ากันแหละเพราะว่าการคาดการณ์เนี่ยอยู่สักประมาณแค่สัก 2.9% ครับผมแต่สิ่งสำคัญครับผมในส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักของทาง จีนนะก็คือในส่วนของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มของ property ครับผมในรูปทางด้านล่างขวามือจะสังเกตได้ว่าการเติบโตในการลงทุนครับผมในเส้นสีเหลืองเนื้อของกลุ่ม property เนี่ยยังคงอยู่ในแดนลบอยู่ยังคงอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างติดลบอยู่ครับผมแล้วก็ fixed asset investment เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ายังไม่ได้มีท่าทีที่จะ recover หรือฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด ครับผมซึ่งบอกว่าค่อนข้างที่จะสำคัญนะเพราะว่า sector เนี้ยหรือกลุ่มนี้มีสัดส่วนปริมาณสักประมาณ 30% ของ GDP จีนต้องบอกว่าเป็น sector หรือเป็นกลุ่มที่ Impact หรือมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ต่อมาว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อหรือไม่ครับว่าจีนเนี่ยเกิดภาวะเงินฝืดครับผมก็ในขณะที่หลากหลายประเทศทั่วโลกครับผมเช่นสหรัฐเช่นยุโรปเนี่ยเกิดภาวะเงินเฟ้อครับผมแต่ว่าเงินฝืดเนี่ยไม่ได้สิ่งที่ดีอย่างที่เราทราบกันว่าพอเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ยก็อาจหมายความว่าการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดเคืองผู้คนเนี่ยไม่ค่อยที่จะอยากจับจ่ายใช้สอยมากเท่าไหร่ครับผมรวมไปถึงตัวการใช้จ่ายในส่วนของทางด้านฝั่งของการก่อสร้างภายในประเทศเนี่ยก็ตกลงอยู่เหมือนกันครับผมก็โดยรวมอาจจะไม่ได้ดีมากนักถ้าเรามาคุยกันถึงว่า นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจล่ะเป็นอย่างไรบ้างครับผมก็อย่างที่ผมเรียนเลยว่าบาซูก้านัดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ถูกยิงออกมาครับผมก็มีการ discuss มีการถกเถียงกันอย่างในแวดวงของนักเศรษฐศาสตร์หรือในของทางการเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าจีนเนี่ยกำลังพิจารณาในการออกตราสารหนี้ของทางรัฐบาลเนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาลจีนแหละประมาณสัก1 trillion หยวนหรือ1ล้านล้านหยวนเนี่ยสักประมาณ140,000 ล้าน US ดอลลาร์สหรัฐออกมาเพื่อที่จะกู้เพิ่มเติมเพื่อจะนำมาลงทุนในเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับผมก็ยังคงเป็นข่าวอยู่แต่เรายังไม่ได้เห็นการ execute หรือการบังคับใช้ที่แท้จริง ครับผมซึ่งถามว่ากระสุนนัดเล็กๆออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ทาง PBOC เนี่ยก็มีการเขาเรียกได้ว่าเหมือนให้สภาพคล่องกับทางแบงก์ต่างๆเนอะเพื่อที่จะปล่อยกู้ในกลุ่มของฝั่งของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมากขึ้นครับผมแต่ว่าทาง PBOC เนี่ยยังคงที่จะไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดมองว่าน่าจะได้เห็นแต่อย่างไรก็ตามครับเรายังไม่ได้เห็นตรงนี้ก็เป็น sentiment negative กับตลาดอยู่โดยรวมครับจีนเนี่ยยังดูไม่ได้ดีมากนักเรายังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวอย่างค่อนข้างที่จะเด่นชัดครับโอเคครับในส่วนของประเด็นถัดไปก็ยังไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่ในที่ประเทศจีนเหมือนเดิมครับผมก็สืบเนื่องมาจากกลุ่ม property หรือกลุ่มอสังหาที่ผมได้มีการเล่าไปนะครับก็ราคาบ้านเนี่ยแน่นอนครับเริ่มที่จะมีการกลุ่มอสังหาฝืดเคืองราคาบ้านก็ควรจะต้องตกลงเนอะเพราะว่าคนเนี่ยมีการซื้อขายกันน้อยลงมีการเปิดมือกันน้อยลงครับผมซึ่งถ้าเราไปดูในรูปทางด้านขวาบนราคาบ้านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือสองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือหนึ่งครับผมก็อยู่ในเทรนด์ที่เป็นขาติดลบหรือเป็น negative ทั้งนั้นครับผมอย่างที่เราจะได้เห็นครับผมแล้วก็ ในส่วนของที่จริงต้องบอกว่าราคาบ้านตรงนี้เนี่ยเป็นราคาบ้านที่ไม่ได้รวมในส่วนของเมืองใหญ่ๆครับผมคือเมืองใหญ่ๆระหว่างยกตัวอย่างเช่นเซี่ยงไฮ้หรือเป่ยจิงหรือปักกิ่งเนี่ยครับผมเขารัฐบาลจีนเนี่ยมีการกระตุ้นค่อนข้างที่จะเป็น special หรือเป็นพิเศษเนื้อมากกว่ารัฐอื่นๆครับผมยกตัวอย่างเช่นมีการลด วงเงินดาวไม่ว่าจะเป็นถ้าประชาชนอยากจะซื้อบ้านมือหนึ่งหรือมือสองเนี่ยเขาก็มีการลดว่าให้ดาวเนี่ยน้อยลงเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับผมก็เลยราคาบ้านในกลุ่มของเมืองพวกนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกเหมือนที่ฝั่งของทางที่ผมได้มีการโชว์ให้ดูเนื้อใน state หรือในรัฐที่เหลือๆครับก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกแล้วว่าภาวะเศรษฐกิจหรือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังคงค่อนข้างที่จะชะลออยู่ครับผมรวมไปถึงถ้าเราไปดูในแง่ของทางอัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวครับผมคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในช่วงสักประมาณกลางปีนี้หรือตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ย concern หรือเป็นกังวลเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของอัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวเนี่ยนั่นก็คือผู้คนที่อยู่ในระหว่างสักประมาณ 16-24 เพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างเยอะอย่างที่ในรูปทางด้านล่างขวาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเนี่ยเคยขึ้นไปแตะสักประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ได้ดีมากครับผมพอหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนก็เรียกได้ว่ามีการยุติการประกาศตัวเลขนี้ออกไปครับผมสักพักหนึ่งครับผมจนกระทั่งมาในล่าสุดครับก็ช่วงสักประมาณวันที่17 มกราที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการกลับมาประกาศตัวเลขนี้อีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมครับผมต้องบอกว่าตัวเลขนี้ลดลงอย่างค่อนข้างเห็นได้ชัดครับตัวเลขนี้จาก20 กว่าๆเนี่ยลงมาอยู่ในสักประมาณ 14.9 ครับก็เหตุผลจริงๆในช่วงสักประมาณ 16-24 เนี่ย มีกลุ่มบางกลุ่มที่ยังคงเป็นนักเรียนอยู่เข้าไปร่วมในการคำนวณก็เลยทำให้อัตราการว่างงานเนี่ยดูสูงเกินกว่าความเป็นจริงอาจจะไม่ได้สะท้อนกับภาวะการว่างงานที่แท้จริงครับผมเขาเลยมีการเอานำกลุ่มนักเรียนตรงนี้เนี่ยออกจาก การคำนวณครับผมพอนำกลุ่มนักเรียนตรงนี้เนี่ยออกจากการคำนวณก็จะสังเกตได้ว่าอัตราการว่างงานค่อนข้างที่จะลดลงอย่างมีนัยยะมาอยู่ที่สัก 14.9% ในเดือนธันวาคมถามว่าก็ยังคงค่อนข้างที่จะสูงแหละและยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลขแหละที่เรายังคงจะต้องจับตามองอยู่ว่าจะมีพัฒนาการไปในทางใดครับผมเพราะว่า อุตสาหกรรมที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเข้าไปดูแลเข้าไปควบคุมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรม tech เช่นยกตัวอย่างอุตสาหกรรมเกมอุตสาหกรรม tutoring นะครับผมซึ่งหลังจากที่ หนุ่มสาวจบเรียนมาใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุ่มสาวจีนหรือวัยรุ่นจีนเนี่ยหลังจากจบในคณะที่ค่อนข้างดียกตัวอย่างเช่น วิศวะยกตัวอย่างเช่น BBA เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเข้าไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็อยากที่จะเข้าไปทำงานเป็น ในเขาเรียกว่าในเหมือนออฟฟิศทั่วไปนะครับผมเป็นพนักงานออฟฟิศครับก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตำแหน่งอาจจะเปิดน้อยกว่าคือ demand เนี่ยอาจจะน้อยกว่า supply ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยยังคงที่ค่อนข้างสูงอยู่ครับแต่ถ้าเราไปดูในส่วนของตัวเลขการว่างงานสำหรับคนที่อายุ 25-29 ล่ะครับผมก็อยู่แค่ประมาณสัก 6.1% ในเดือนธันวาคมแล้วก็ถ้าเป็นตัวเลขการว่างงานแบบทั่วไปล่ะก็อยู่ที่สักประมาณ 5.1% ในเดือนธันวาคมก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้น่ากังวลแต่อย่างใดครับก็เรียกได้ว่าอาจจะยังคงมีตัวเลขการว่างงานของคนหนุ่มสาวแหละที่อาจจะเป็นเราต้องจับตามองต่อไปในอนาคตว่าจะสร้างปัญหาหรือจะสร้างภาวะ Impact ที่เป็นคลื่นเนี่ยตามมาหรือเปล่ากับเศรษฐกิจจีนครับครับผมก็โดยสรุปครับผมสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือตลาดสหรัฐยังคงผันผวนอยู่เป็นลักษณะไซด์เวย์ครับยังคงมีความไม่แน่นอนในแง่ของอัตราดอกเบี้ยที่ จะเริ่มลดครั้งแรกเนี่ยในตอนไหนครับผมบ้างก็บอกว่า ในเดือนมีนาคมเนี่ยสักประมาณมีโอกาสสักประมาณ 60% ครับผมน่าจะได้เห็นเฟดหั่นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกครับผมซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ย 60% ยังคงค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่ครับผมก็ต้องเราคงต้องมอนิเตอร์ตรงนี้ต่อไปเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับผมแล้วก็ การประกาศผลกำไรครับผมของสหรัฐในไตรมาส 4 ปี 23 ก็ออกมาได้เล็กน้อยแล้วครับผมก็อาจจะชนะการคาดการณ์ได้ค่อนข้างง่ายมากกว่าคาดเพราะว่านักวิเคราะห์มีการ downgrade หรือมีการปรับประมาณการลง ครับก็ในส่วนของจีนตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมต้องบอกว่าดูไม่ได้ดีมากนักครับผมก็แล้วก็ตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมยังไม่ได้เห็นอย่างแน่ชัดเท่าไหร่ครับผมก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีการปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะในวีคที่ผ่านมาครับผมวันนี้เนี่ยเรานำมากองทุนก็คือ Principal APDI นะครับผมเน้นลงทุนในหุ้นฝั่งเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาคุย อัปเดตกันเนอะว่ามีอะไรการเกิดขึ้นกับกองทุนบ้างแล้วก็กองทุนนี้ชอบหรือไม่ชอบหุ้นอะไรอยู่ณปัจจุบันครับก็มากันที่นโยบายหรือกลยุทธ์ของกองทุนเนอะกองทุนนี้เน้นลงทุนในบริษัทที่มีการเติบโตของกำไรที่แข็งแกร่งมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็เป็นผู้นำหรือพูดง่ายๆว่าหุ้นใหญ่แล้วก็ quality หรือหุ้นใหญ่และคุณภาพที่ดีแล้วก็มีการเติบโตอย่างยั่งยืนครับผมก็หุ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นในกองทุนนี้เท่าไหร่นักครับแล้วก็กองทุนมีการกระจายลงทุนในหลากหลายธีมมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฟื้นตัวของกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ การฟื้นตัวการปรับขึ้นของราคาของ Memory Chip ต่างๆครับผมแล้วก็พวกการที่เราเนี่ยหันมาตื่นตัวกับเทคโนโลยี AI กันมากขึ้นครับผมก็จะทำให้ในส่วนของชิปเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆหรือ Memory เนี่ยมีความต้องการมากขึ้นยกตัวอย่างเนอะเช่นรถ EV ครับผม EV เนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่อย่าง Tesla เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับโหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติในระดับหนึ่งครับผมอาจจะยังไม่ fully หรือไม่ 100% เนอะซึ่งต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยในการประกอบรถของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้ AI เนอะหรือเป็นซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยในการคำนวณว่าการณตรงนี้เราควรจะต้องมีความเร็วเท่าไหร่ควรต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ความต้องการของชิปตรงนี้เนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมากๆเขาก็มองว่าจริงๆกลับไป overweight ในส่วนของประเทศอินเดียครับผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสักประมาณตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยครับก็จีนเนี่ยหลังจากที่จีนเริ่มเห็นสัญญาณไม่ค่อยดีมากนักทางผู้จัดการกองทุนหรือ Fund Manager เนี่ยก็มีการลดน้ำหนักจีนลงครับผมแล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักในประเทศอินเดียแทนครับผมเพราะว่าอินเดียเนี่ยเห็นว่าในส่วนของลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ถาวรเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกหุ้นกลุ่มการเงินกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็กลุ่มอสังหาครับผมแล้วก็อินเดียเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็คือเขาเรียกได้ว่าเหมือนเป็น demographic shift หมายความว่าผู้คนเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากวัยหนุ่มสาวเนี่ยเข้าสู่คนหรือวัยเด็กเนี่ยเข้าสู่ชนชั้นทำงานทำให้มีแรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเพิ่มมากขึ้นครับผมแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยกำลังที่จะชิปจากที่เดิมเนี่ยผู้คนเคยได้รายได้มาเนี่ยนำไปบริโภคนำไปซื้ออาจยกตัวอย่างเช่นอาจจะนำไปซื้อข้าวนำไปซื้อมือถือใหม่ครับผมแต่ว่าบางส่วนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะนำไปซื้อสินทรัพย์ไปซื้ออะไรเนี่ยมาลงทุนแล้วก็มาเปิดธุรกิจต่อครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทางเศรษฐกิจเนี่ยมีตัวคูณหรือมีเขาเรียกว่าเป็น multiplier เนอะหมายความว่า ซื้อมาเนี่ยบริโภคไม่ได้หมดไปการใช้จ่ายเนี่ยปกติเข้ามาบริโภคปุ๊บก็หมดไปแต่ว่าการใช้จ่ายที่ไปลงทุนใน fixed asset หรือสินทรัพย์ถาวรยกตัวอย่างเช่นเครื่องจักรที่ดินต่างๆเนี่ยจะก่อให้เกิดการบริโภคครั้งใหม่คือถ้าเรามาประกอบธุรกิจเนี่ยเราไปขายปุ๊บเศรษฐกิจก็จะหมุนได้อีกหนึ่งครั้งครับผมก็ตรงนี้ประเทศอินเดียกำลังค่อนข้างที่จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตรงนี้อยู่ครับผมแล้วก็จริงๆในส่วนของบางประเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มการบริโภคที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในเอเชีย ครับผมก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับผมก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกสินค้าฟุ่มเฟือย consumer discretionary ครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับดอกเบี้ยของประเทศหลักๆเนี่ยเช่นเฟดนะครับผมเจอจุดสูงสุดแล้ว ECB คิดว่าน่าจะมีการหั่นอัตราดอกเบี้ยตามมาครับผมก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อหุ้นปันผลสูงหรือหุ้นกลุ่มอสังหาครับผม ก็ปัจจุบันนะครับกองทุนอาจจะชอบหน่อยในส่วนของพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างที่ผมได้มีการเล่าไปนะครับผมแล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตของกำไรที่ดีถ้าบอกว่าหุ้นพวกนี้เนี่ยทางกองทุนโฟกัสไปที่หุ้นนอกประเทศจีนต้องเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่าทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วก็มีความ concern แหละว่าจีนณปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้มีการฟื้นตัวมาก แล้วก็ลดน้ำหนักหุ้นในประเทศจีนฮ่องกงแล้วก็เพิ่มสัดส่วนอินเดียนี้ผมได้มีการกล่าวไปครับเรามาดูหน้าพอร์ตกันดีกว่าครับหน้าพอร์ตปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตได้ว่า top 10 เนี่ยก็ประกอบด้วยหุ้นหลากหลายสัญชาติเนอะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 Samsung Electronics เบอร์ 2 TSMC ของทางไต้หวัน ครับผม Samsung Electronics เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริษัทเดียวแหละกับที่บ้านเราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เย็นมือถือต่างๆเนอะแต่ต้องบอกว่า Samsung เนี่ย อีกหนึ่งจุดเด่นหรืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นหรือเป็นจุดแข็งของธุรกิจเขาคือผลิตพวก Memory Card DDR RAM ทั้งหลายครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นเบอร์ต้นๆของโลกครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นำไปใช้ในพวกฝั่งของแล็ปท็อปมือถือบ้างแล้วก็นำไปใช้ในส่วนของทาง พวกสมาร์ทโฟนบ้างครับก็มีสัดส่วนเบอร์1เบอร์2ก็เป็นไต้หวันชิปเซมิคอนดักเตอร์ก็ตรงไปตรงมาเนอะครับผมก็เป็นผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เบอร์1แล้วก็ Apple เนี้ยไม่ว่าจะเป็นชิปM1 M2 M3 หรือไม่ว่าจะเป็นชิปรุ่นใหม่ๆของทาง iPhone หรือ MacBook เนี่ยก็ล้วนแต่ไปจ้างให้ทางชิปไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยผลิตให้ทั้งนั้น ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นแบงก์ของทางฝั่งจีนนะก็จะได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจจีนเนี่ยที่มีการชิปผู้คนเนี่ยมีการลงทุนมากขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ เงินสินเชื่อจากทางธนาคารมากขึ้นโอเคครับผมที่เหลือถ้าเราไปดูในส่วนของทาง sector ก็จะเห็นได้ว่าจีนปัจจุบันก็ยังคงมีน้ำหนักสักประมาณ 25% ครับผมก็เหลือว่าไม่ได้เยอะแล้วเพราะว่าจากพอร์ตเนี่ยเคยขึ้นไปถึงสูงสุดสักประมาณเกือบ 40% อันนี้สัดส่วนของจีนกับฮ่องกงรวมกันนะทางผู้จัดการกองทุนก็ลดขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรละจนเหลือไม่ได้เยอะมากครับผม20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไป overweight ฝั่งของอินเดียแทนจะเห็นได้ว่าอินเดียเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 15% ไต้หวัน 10% ตามลำดับลงมาแล้วก็จะกระจุกตัวในฝั่งของกลุ่ม IT ค่อนข้างเยอะสักประมาณ 20% รองมาก็เป็นกลุ่มการเงินสัก 14% ครับโอเคครับผมถ้าเราไปดูในส่วนของทาง sector กันบ้างว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสักช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้จะเห็นจะตัดภาพเป็นตอนๆได้ว่าในช่วงสักประมาณเดือนธันวาคมปี 2022 ประมาณกลางปี 2023 ก็คือกลางปีที่แล้ว แล้วก็ประมาณปลายปีที่แล้วก็คือเดือนพฤศจิกายนปี 2023 เนี่ยกองทุนมีน้ำหนักเป็นอย่างไร และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรครับผมก็จะสังเกตได้อย่างเห็นได้ชัดเลยว่ากองทุนชื่นชอบในส่วนของกลุ่ม IT เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ โดยมีการ overweight อย่างที่ผมได้มีการบอกไปนะสีเขียวครับผมก็เริ่มที่จะขึ้นมาสักประมาณ 20% ครับผมแล้วก็มีการลดน้ำหนักในกลุ่มของฝั่งการเงินบ้างครับผมก็จากประมาณ 20% เนี่ยเหลือสักประมาณ 14-15% ในส่วนของทางประเทศอย่างที่ผมได้มีการเรียนไปเลยครับผมว่าจริงๆก็ลดน้ำหนักในจีนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมจะได้เห็นในแถบสีเขียวๆในส่วนของทางจีนกับฮ่องกงเนี่ยปรับลดลงมาอย่างค่อนข้างที่จะ active เนาะแล้วก็รวดเร็วมากๆครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าข้อดีของการถือกองทุนที่เป็นลักษณะ Fund Manager Active ก็คือปรับพอร์ตเนี่ยให้อย่างอัตโนมัติครับผมให้เข้ากับเศรษฐกิจปัจจุบันที่จะดำเนินอยู่ เช่นจีนเนี่ยฟื้นตัวอาจจะไม่ได้ดีมากนัก ก็เริ่มมีการขายหุ้นจีนออก แล้วก็ไปลงทุนในประเทศอย่างอินเดียครับผมท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของสีเขียวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างค่อนข้างมีนัยยะสำคัญ ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีแหละครับผมสำหรับกองทุนที่ Fund Manager คอยปรับพอร์ตให้แล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ให้ ซึ่งต้องบอกว่า Fund Manager ของ APDI เนี่ย มองเห็นสถานการณ์เนี่ยก่อนล่วงหน้าพอสมควรเหมือนกันนะ จะสังเกตได้ว่าเขาก็ปรับลดน้ำหนักหุ้นจีนทยอยนะมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วหรือเดือน June ครับผมถ้าเทียบกับ เดือนธันวาคมปี 2022 แล้วก็มันลดอย่างมีนัยยะเนี่ยในช่วงปลายปีที่แล้วโอเคครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเนอะหยิบกองทุนที่เป็นฝั่งเอเชียเนี่ยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับผมเผื่อท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยมีการลงทุนอยู่ก็จะได้เรียกว่ามีความสบายใจมากขึ้นแหละครับผมว่ากอง Fund Manager เนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาได้อย่างค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดครับผมที่อยากสอบถามเกี่ยวกับกองทุนของบลจ. Principal หรือมุมมองภาพรวมตลาดการลงทุนที่เราวิเคราะห์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คำถามไว้ที่ใต้โพสต์รายการเพื่อที่เราจะได้หยิบมาตอบคำถามของคุณผู้ชมในตอนถัดไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมครับท่านใดสนใจเปิดบัญชีกองทุนหรือสนใจลงทุนในกองทุนของบลจ. Principal ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Principal TH เพื่อสมัครบัญชีและสามารถลงทุนได้ทันทีไม่ว่าอยู่ที่ไหนครับผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลงทุนได้นอกจากนี้ครับท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งทางธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อสงสัยใดๆสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับทุกท่านสามารถกลับมาพบกับรายการ Principal Investment Opportunities ทุกวันจันทร์เวลา 10 โมงเป็นต้นไปทาง Facebook และ YouTube Principal Thailand สำหรับวันนี้ผมซีธเนศ และเบพันธ์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ